ตาคุณครูพร้อมจะสอนบทเรียนของมืออาชีพให้คู่แข่งได้รู้จักแล้วจงตั้งใจดู
เป็นคุณครูสอนอนุบาลครูปุ้ย
ค่ะ
วันนี้จะสลัดคราบคุณครูเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของนักร้องงานเลี้ยง
ค่ะ
เอาอะไรมาสู้กับคู่เมื่อกี้
เอาเพลงพกเมียมาสู้ค่ะ
โอ้
พกเมียมาด้วยล่ะฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยล่ะชะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาด้วย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงหน้าปริงหน้าโปร หล่อจังหน้านังยังสดแม่ถ้ามีรีโมทจะกดเอามาคนเดียวเสียดายจริงเชียวไม่น่าพกมาด้วย พกเมียมาด้วยล่ะฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยล่ะชะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาด้วย หล่ออย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยละล่ะด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มี จะจับตีตราเสียดายเงินดอกไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาด้วยล่ะชะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยล่ะชะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาด้วย ขอบคุณค่ะ
ดูแล้วยิ่งร้องยิ่งดีอ่ะสนุกสนานแล้วก็หน้าตาจริตจะก้านได้หมดเลย เออแนะนำพี่นกเอาไปอยู่ค่ายรีบหลีใช่ไหม
เจ้าเจ้าของค่ายเพิ่งลาออกไป
เรียบร้อยแล้วครับ
เสียดายจังเลย
บริษัทริบรีโปรโมชั่นได้ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
ปิดตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ปิดตั้งแต่ยังไม่มีศิลปินเข้าสังกัดครับ
แต่ร้องดีค่ะสนุกสนานแล้วก็พัฒนาขึ้นแล้วก็ดูแล้วแบบสบายตามากจริงเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้องดีดิ้นดีเอ้ยเอ้ยเต้นดี ร้องดีเต้นดี นะก็ขอให้
ขอบคุณนะคะ
คืออยากจะบอกว่าเมื่อเราสุดแล้วต่อให้เราจะไปอยู่ในบทและบาทไหนเราจะสุดเสมอขอให้ปุ้ยโชคดีค่ะ
ปุ้ยในวันนี้ดูสดใส น่ารักแข็งแรงขอให้โชคดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
มันสุดสุดที่สุดของหนูแล้วแล้วหนูก็ทำได้ดีถึงแม้ว่ารอบนี้อาจจะดูรนนิดนึงแต่ มันคือสุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะ
เจ้าป้า
หมดแล้ว
ไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่ต้องพูด
ปุ้ยครับอาจจะเป็นคำพูดสั้นๆเพราะเราไม่รู้ว่าผลการตัดสินจะเป็นยังไงนะฮะมีอะไรฝากไปถึงท่านผู้ชมญาติพี่น้องและก็เพื่อนๆที่ร่วมการประกวดในซีซั่นนี้ครับ
ค่ะก็ยังไงอย่างแรกเลยนะคะอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณคุณครูนะคะที่ช่วยสอน train เรื่องเต้นเรื่องร้องนะคะแล้วก็คำแนะนำของท่านคณะกรรมการที่แบบว่าช่วยปุ้ยในในในทุกๆอย่างคือ มันปลื้มใจมันมันดีใจมากพี่โนหนูไม่ได้คิดว่าวันนี้หนูจะต้องได้ที่หนึ่งหนูก็อยากจะให้ผู้ชมทางบ้านนะคะก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยเพราะว่าหนูก็ทำสุดๆของหนูแล้วแล้วหนูก็จะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับพี่ ไม่เกี่ยวกับพี่ชีวิตเขาจริงๆเออไงมาโอเคพี่ให้
โอ้โหแป๊บนิดๆหน่อย
ๆยังไงก็ช่วยเชียร์หนูต่อๆไปด้วยนะคะถึงแม้ว่าผลการตัดสินเป็นยังไงหนูก็เต็มที่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ติดต่อคุณได้ยังไง
ติดต่อหนูได้ที่ Facebook นะคะปุ้ยร้องถล่มดาวปุ้ยร้องถล่มดาวภาษาไทยค่ะ
เอาละฮะก็หวังนะครับว่า